สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนมื้อนี้ก็ เป็นมื้อวันที่สามสิบเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม มื้อนี้หัวเจ้ายอกับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว ออกสไตล์บามันไทยกลางเฮาไปหาใหญ่เนาะครับเนาะ งัวแม่นี่คมโตมาเด้อครับเด้อ นี่นะครับต้นโตเพิ่น ออกสไตล์บามันไทยกลางเฮาครับงัวแม่นี่ ลำโตดีครับผม ผ่านการผสมมาแล้วนะครับเนาะงัวอยู่ฝูงครับผม แยกจากฝูงมามีพอพันธุ์คุ้มฝูงนะครับเนาะ ครบเครื่องหนึ่งมือบดดี ดึงคอดึงท้องหลายเนาะครับเนาะย่นดีย่อนดี มื้อนี้ก็สิเปิดราคาให้แฟนเพจแฟนคลับแพ็คคูด้วยครับเด้อ เป็น งัวแพ็คคูเนาะครับเนาะออกสไตล์ประมาณทั้งคู่ครับผม แต่ว่าแม่นี่ก็ออกสไตล์ประมาณไทยกลางเขาไปหาใหญ่เนาะครับเนาะเจ็ดสีเพิ่นกันนี่นะครับตามนี้เลยเนาะครับเนาะ ความสูง ความสูงของเพิ่นประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบสี่ร้อยสามสิบห้าเนาะครับเนาะความสูงเพิ่นอยู่ประมาณนี้ครับผมความสูงเพิ่นเนาะครับเนาะ ร้อยสามสี่ร้อยสามห้าครับผม นะครับอยู่ในเกณฑ์นี้แหละครับผม ความสูงเพิ่น ผสมถ้าผสมกับ ถ้าท้องกับท้องแรกด้วยครับดิ ตอนนั้นตีมันได้เนาะครับเนาะเราประกันมันได้เพราะว่างัวอยู่ฝูงมาบ่ทันได้เช็คท้อง พร้อมนะครับเนาะงัวแม่นี่ นั่นแหละครับต้นโตเพิ่น งัวว่ามันแนวนี้ก็เลี้ยงง่ายๆเนาะครับเนาะออกสไตล์ว่ามันแนวนี้ คอเข้าดำกีบใบหูดำ กีมีแห้งดำนะครับเนาะ คุณนะครับ ถามว่าไม่จริงแล้วนี่เนี่ยน่าจะท้องนะครับทุกตัวนะครับเด้อ นั่นเนาะครับเนาะคาดว่าน่าจะท้องนะครับเนาะเพราะว่า นี่แหละครับเพิ่นก็ยังไม่ติงอยู่ปลายกีมิเพิ่นที่แหละครับ ถึงว่าท้องทุกตัวนะครับเด้อ นี่นะครับเนาะ หัวแม่นี่ก็ปอดเป็นลำปีแล้วครับเด้อ ปอดปอดจากลำปีเนาะครับเนาะ หัวแม่ ฝากถึง เอฟ ซี นี่แหละครับผมแม่นี่เนาะครับเนาะไปเบิ้งอีกแม่หนึ่งครับผมอีกแม่หนึ่งก็ปอดลำปีคือกันนะครับเด้อ <laughs> ไม่สนใจแม่ลูกก็ได้เนาะครับเนาะสองตัวนี้ ราคา แม่ลูกคมนี่ สามหาได้ครับเด้อ สองหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะแม่ลูกคมนี่ ลูกแรกครับแม่คนพร้อมเนาะครับเนาะ เนื้อมักแดงปอดปอดก็ได้เนาะครับนี่ แดงปอดปอดปอดตัวแนวเนาะครับเนาะ งัวแม่นี่ ครบเครื่องเรื่องมดบดอีกต่างหากเนาะครับเนาะ คนนะครับดึงคอดึงท้องคนไหลนะครับเด้อเมื่อสาวแม่นี่เนาะครับเนาะ ถือสเปคหัวเฉาเย่าอยู่ครับ แดงแดงปอดปอดแล้วนี่ แข้งขาคอเข้ากับบดบดสีกับแดงปอดปอดนะครับเนาะ แฟนเพจแฟนครับขึ้นมากอยากได้ก็ โทรมาหาหัวเฉาเย่าคือเก่าแหละครับผม ในด้านราคาเนาะครับเนาะหัวสาวแม่นี่แดงแดงปอดปอดแนวนี่เปิดไว้บ่หลายเด้อครับเด้อ เปิดไว้ราคาแสนมิตรภาพเนาะครับเนาะ สองตัวนี้ครับผม แม่นี่ก็เปิดไว้สามหมื่นหกพันครับ สามหมื่นหกพันนาะครับเนาะหัวสาวแม่นี่ นั่นแหละครับผม <laughs> ความสูงกับไล่เลียกันนะครับเด้อประมาณร้อยสามสิบ หก อยู่ประมาณนี้แหละครับผมความสูงเพิ่น เบื้องด้านข้างเบื้องบรรทายเพิ่นจักน้อยครับ นี่แหละครับอ๋อวับเบิบเบิบเบิบ สาวทำน้อยเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไก่ครับนี่แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้ม แดงแดงปอดปอดนะครับผมครบเครื่องเรื่องมดบดอีกต่างหากนะครับเนาะเมื่อสาวแม่นี่ นั่นนะครับผม เพิ่นนะครับเบื้องเฉดสีแดงเพิ่น แดงเป็นแดงเข้มเป็นเข้มนะครับเนาะเมื่อแม่นี่ ถือทิ้งถือตาถือใจหัวเจ้าครับ ถ่ายแดงแดงเข้มเข้มแนวนี่ ถือทิ้งหลายก็นั่นก็คือแดงแดงปอดปอดพร้อมนะครับเนาะ ครบเครื่องเรื่องมดบดอีกต่างหากดึงคอดึงท้องหลายเป็นหลายครับ ย่นเป็นย่นย่อนเป็นย่อนนะครับ ดึงคอดึงท้องเพิ่น นั่นนะครับเบิ้งเอาเลย หลายบ่หลายเนาะครับเนาะอ๋อหันมาเนี่ยนี่ล่ะ เอ้ยนั่นแหละเอ้ยหันมาโพด คึกหยังอยากไปอยู่กับเจ้าของบ่ อยากไปอยู่กับเจ้าของมาสั่นครับ พูดนะครับบรรทายเพิ่น อ๋อ จีมิดำคอเข้าดำ บือดำ นั่นนะครับบือเพิ่นถึงคอถึงท้องเพิ่น ในคลิปนี้ก็จะมีอยู่สามตัวนะครับเนาะให้แฟนเพจเพจ สองตัว กับอีกโค้มหนึ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่าที่เด่นๆออกสไตล์ประมาณไทยกลางเฮากันนี่นะครับ เมื่อสาวสองตัวนี้เนาะครับเนาะ อีกแม่หนึ่งสมไปแล้วครับผม น่าจะติดเนาะครับเนาะแม่นั่นก็ได้ แต่ว่าแม่นี่ก็มีดีแดงปอดๆนะครับ มีดีคนละอย่างเนาะครับเนาะ แม่นั่นก็มีดีตรงที่ว่า เพิ่นอยู่ฝูงมาน่าจะผสมมาแล้วเนาะครับเนาะ เพราะว่างัวไทยกลางเฮานี่ก็สมติดเร็วครับผม มีพอพันธุ์คุ้มฝูงอยู่ก็ได้การแห่งได้การเนาะครับเนาะ นั่นนะครับเรื่องคอเรื่องทองคนหลายเป็นหลาย ขึ้นมากอยากได้ด้วนครับผมส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเนาะ พิเศษ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับเนาะแพ็คคู่ครับผม คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ